ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปนะครับ ก็วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับก็จะพา เพื่อนๆนะครับ มาดูงานพ่นสีนะครับ ก็เป็นงานพ่นสีผานสีนะครับ ตอนนี้ก็ พ่น เสร็จแล้วนะครับ ก็พามาดูงานนะครับ ตัวนี้ก็ ผานสีพ่นสีนะครับรอส่งนะครับ ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ นี่ก็เป็นโครงผานครับ อันนี้ก็เป็นโครงผานนะครับ โครงผานสี่นะครับ ก็ ห้อยไว้กันแบบนี้เลยทีเดียวเชียวนะครับ พ่นนะครับ ก็ รอบนี้ก็จะมี สามโครงนะครับ อันนู้นอีกโครงหนึ่งนะครับ ช่างดมกำลังพ่น สีสปริงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูสีสปริงกันครับ สปริงคัดท้ายนะครับ ก็ สปริงคัดท้ายก็ล็อตนี้นะครับ ก็เป็น สปริงโรงงานนะครับ สั่ง สั่งโรงงานเลยนะครับ ดัดให้นะครับ ก็ล็อตเก่าๆอ่าโรงงานม้วนให้นะครับล็อตเก่าๆก็จะเป็นสปริง
งานม้วน งานม้วนเนาะ
อ่ามือสองครับ ซึ่งตอนแรกหาไม่ค่อยได้ครับ ก็ต้องใช้แบบนั้นนะครับ ไปก่อน คราวนี้ เราก็ คือทำเยอะขึ้นครับ สปริง มือสองก็หาไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ก็เลยต้อง มาใช้ของใหม่นะครับ ของโรงงานเลยนะครับ ก็ ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นมาครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เราไม่บวกเพิ่มนะครับ อันนี้ก็สปริงนะครับ ก็กำลังพ่นสปริงอยู่นะครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะครับกลิ่นสีแรงนะครับ นี่ครับ
นี่ก็สกี
อันนี้ก็เป็นสกีนะครับ งานสกีด้วยนะครับ สกี อ่า โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งหกห้านะครับ ก็ อ่าไม่แน่ใจว่าหนึ่งหกห้าหรือหนึ่งหกสี่หรือหนึ่งหกศูนย์นะครับก็แต่มันก็จะ รูมันจะเหมือนกันหมดนะครับรูยึดนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเหมือนกันหมดนะครับ ระยะห่างนะครับ มันจะเท่ากันหมดนะครับ หนึ่งหก หนึ่งหก อ่าส่วนใหญ่มันจะเท่ากันนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็ส่วนลูกของ อ่ารุ่นไหนที่ลูกค้าสั่งเข้ามาก็ถ้าเกิดรูไม่เท่ากันก็แจ้งมาได้นะครับ ตอนนี้ระยะห่างรูอยู่ที่สามสิบหกเซนนะครับ ระยะห่างรูอยู่ที่สามสิบหกเซน อ่าระยะห่างต่อรูอยู่ที่สามเซนนะครับ ตอนนี้เป็นงานสกีด้วยครับ ก็พ่นสีเหมือนกันครับรอส่งนะครับ ก็มีเจ้าของเหมือนกันนะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเพจนะครับ เพจกลมนะครับ อ่าเพจของผานสี่นะครับเจาะรูนะครับ ส่วนเพจสไลด์ก็เชื่อมติดไป กับตัวดุมแล้วนะครับ ตัวเพจสไลด์นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นดุมคัดท้ายครับตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นชุดดุมคัดท้ายนะครับ อ๋อชุดตัวคัดท้ายนะครับ ตัวหลังนะครับ กระทู้คัดท้ายนะครับ เรียกผิดนะครับ ส่วนดุมจะเป็นตัวนี้ครับ ดุมคัดท้ายนะครับ ตัวนี้ครับ ดุมคัดท้ายนะครับ ก็ สั่งแยกชิ้นก็ได้ครับ ลูกค้าที่ สนใจนะครับ สั่งสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ เป็นช่างด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะ หาดุมที่ไหน นะครับ ก็สามารถสั่งเราได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ดุมนะครับ โรงงานนะครับ ก็เราก็เอามา ตัดต่อนะครับ เชื่อมทำสีใหม่นะครับ เป็นดุมใหม่นะครับของใหม่ อันนี้ก็เป็นตัวคัดท้าย จัดไปให้นะครับสามชุดนะครับ รอบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระทู้ตัวกลางนะครับ กระทู้ตัวกลางที่ต่อจากตัวคัดท้ายนะครับ เป็นผานสี่นะครับ ผานสี่ทำรุ่นอ้อยรุ่นมันนะครับวันนี้นะครับ ก็ รอบนี้ก็ขึ้นงานสาม สามตัวนะครับ พร้อมกันนะครับ จะประมาณนี้ครับ วันนี้ก็พ่นสี ครับ เดี๋ยวดู เต็มๆกันครับ อ่ะนี่ก็เป็นอีกมุมนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็เป็น ชุดผานสีนะครับ ก็จากงานก็จะประมาณนี้ครับ ก็เจ้าของรอรับได้เลยนะครับ ก็พ่นสีแล้วนะครับ ก็อัปเดตงานให้ดูนะครับ ตัวสกีก็กำลังเริ่มพ่นนะครับ ก็อัปเดตงานให้ดูนะครับ รอรับสินค้าได้นะครับ วันนี้พ่น สีแห้งตากสีหนึ่งวันนะครับ ตากสีหนึ่งวัน แล้วก็อาจจะได้แพ็คส่งนะครับ ก็หนึ่งวันก็ยังแห้งไม่ สนิทเท่าไหร่ครับ แต่ก็ พอแพ็คได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบงานอัปเดตนะครับ คลิปผานสีนะครับ ให้ลูกค้าดูนะครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ